ได้ครับ เอ้ยโย่
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษแล้วกันนะครับผมระหว่างทาง PROXIE กับทาง Pepsi นะครับผมซึ่งวันนี้พวกเรา PROXIE เองก็เลยได้เตรียมเพลงพิเศษ ซึ่งเป็นเพลงที่หลายๆคนไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะว่าอันนี้เป็น performance ครั้งแรกของเรา PROXIE เลยครับผมซึ่งพวกเราก็เลยได้มีโอกาสนะครับนำเพลง Treasure ของพี่ Bruno Mars มาขึ้นแสดงครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วกันนะครับขอบคุณทาง Pepsi ด้วยที่ให้พวกเราได้มาร่วมซ่าในทุกๆแบบ episode ทุกๆแบบว่าทุกๆอย่างที่มี Pepsi เลยครับ
การร่วมงานกับเป๊ปซี่เป็นยังไงบ้างคะ เรานี่คือแบบอยู่กับเป๊ปซี่มาแล้วตอนนี้ตลอด
เป็นไงบ้างการร่วมงานกับ Pepsi
ก็เรียกว่าการร่วมงานกับเป๊ปซี่ของเรานะครับก็เรียกได้ว่าซ่ากันสุดๆไปเลยครับผมเพราะว่าพวกเราเองเนี่ยก็แบบสนุกแล้วก็ enjoy มากๆนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณทางพี่ๆเป๊ปซี่มากๆเลยครับผมที่ให้เกียรติพวกเรา PROXIE นะครับผมมาเป็นพรีเซนเตอร์อีกครั้งนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ใช่ขอบคุณที่ให้พวกเรา Gen
ซ
Z นะครับผมได้
ี
เฮ้ย Gen Z ครับเด็ก
ชวนทุกคนออกมาซ่าไปด้วยกันนะ
Gen Z ครับ
<laughs>
ครับ
ฝากงานของเป๊ปซี่เลยค่ะมีอีกหลายวันเลย
อะไรอะไรนะครับ
ฝากงานของเป๊ปซี่หน่อยค่ะมีอีกหลายวัน
อ๋อได้ครับ
ได้ครับอยากจะฝากงาน Pepsi Into the New Era นะครับ นี่เขาเปลี่ยนเป็นโลโก้แบบ
ใช่
oversize ใช่ไหมครับ ที่พี่บอกว่าแบบเจ๋งมาก ๆ แล้วก็อยากจะฝากทั้ง Gen Z แล้วก็ทุก ๆ คนเลยให้ออกมาซ่ากันมาถ่ายรูปมี Immersive Globe เนาะ
ข้างใน
ใช่
ข้างในแบบสวยมาก
บอกเลยว่าสวยงามเท่มากๆ
อลังการมากอลังการมาก
ใช่ มีแสงสีสัน แล้วก็แสงสีเสียง
อ่ะแสงสีเสียงและสีสันอ่ะ
แสงสีเสียง และสีสัน แล้วก็วันนี้ก็มีโชว์จากพวกเรา แล้วก็พี่ๆศิลปินหลาย ๆ ท่านก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันกับงานนี้ของ
อ่ะใช่ครับ
Pepsi นะครับ
ได้เลยครับ อ๋อได้ฮะ
อุ้ย ไปแล้ว
ไฟมา
ทำไมคะไฟ
Happy birthday ไม่ใช่
Happy Birthday เหรอ Happy Birthday
แววไฟแววไฟ
อ๋อ
อย่างนั้นรอไหมรอไหมเดี๋ยวน้องขึ้นไปแล้วก็ค่อยกลับมาไฟสวย ได้ ไลฟ์ไปแล้วไลฟ์ไปแล้วเอ้าไม่ได้ไลฟ์ไลฟ์
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันอีกนะครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับเจอกัน
ได้ครับ ไฟอาจจะซ่าไปหน่อยฮะ
ซ่าหน่อยนะ เอามาแล้วครับ
เย้เอากลับมาแล้วครับ
Into the new era
Into the new era
เริ่มใหม่เหรอ ฝากฝากฝากงานหน่อยค่ะฝากงาน
ฝากงานฝากงาน
อีกหลายวัน
อ๋อฝากงานอีกรอบหนึ่ง
ฝากงานนี้ฝากงานนี้
อ่ะก่อนฟังไป
ได้ครับ ฝากงาน Pepsi Into the New Era ด้วยนะครับ ที่ลานหน้า Central World นะครับ ก็มี Immersive Globe ให้ทุกคนแบบเข้าไปซ่าเข้าไปถ่ายรูปกันมีทั้งแสงสีเสียงต่างๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีพวกเรา PROXIE ได้ perform โชว์แบบพิเศษมากๆ แล้วก็พี่ๆศิลปินอีกหลาย ๆ ท่านนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ซ่ากันนะครับ
ใช่ครับผม
ฝากมาถ่ายรูปมา enjoy มา have fun กันด้วยครับ
ใช่ครับผมส่วนรายละเอียดต่างๆ สามารถติดตามได้ทางเพจของทาง Pepsi Thailand เลยครับผมจะมีรายละเอียดบอกระยะเวลาสถานที่หรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆ มากมาย สามารถดูได้ที่นั่นเลยครับ
อ่ะ มาถามถึงงานของพวกเราหน่อยค่ะปีนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยโซโล่ถึงไหนแล้ว
อ๋อโซโล่ถึงไหนแล้วเหรอครับ ก็เดินทางครับเดินทางอยู่ครับ on the way ครับ คิดว่าไม่ใกล้ไม่ไกลไม่เนิ่นไม่นานธันวาคมเจอกันครับผมเอาเราเล่นนะครับ
นี่เดือนสองแล้วนะเรามีตั้งหกคนนะใครจะออกก่อนบอกมาเลยแล้ว
เอ่อตอนนี้เรากำลังทำฉลากอยู่ครับผมเดี๋ยวรอดูว่า
แล้วมาหมุน
ทาง พี่ติ๊กพี่พีทจะหมุนได้ใครครับเดี๋ยวเราใช้ดวงในการจับครับผมเราเล่นนะครับผมก็พูดไปเรื่อยๆนะจริงๆเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับว่าใครจะเป็นคนแรกคนสองคนสามคนสี่คนห้าและคนหกบอกเลยว่า แต่ละคนได้ออกมาเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
เรายังไม่ได้แบบคือจริงๆคิดว่าน่าจะแบบเหมือนเอ่อจองกันไว้แล้วเนอะว่าใครจะออกก่อนแต่ว่ายังไม่สามารถบอกได้
จริง ๆ ตอนเนี้ย
ไม่มี
อืม
เนี่ย
จองครับเราบอกแล้วเราไม่มีการจองใดๆทั้งนั้นครับผม
<laughs>
ใครอยากออกก่อนใครอยากออกก่อน
ใครไปก่อนไหม
อ่า
พี่กันไหมว่าพี่กันโตสุดเอาไหม
อืม คือแกจะบอกว่าเราจะออกเรียงตามอายุอีกแล้วเหรอจาก
เรียงตามอายุเรียงตามอายุ
เรียงตามอายุไหม
จากน้อยไปมากเหรอ
เออจริงเหรอจะเอาแบบนั้นเหรองั้นพี่กันก็ต้องเตรียมตัวแล้ว
ผมว่าถ้าออกแบบนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ เดาง่ายเกินไปสรุปออกมาเป็นผมจริงๆผม
ไม่แต่จริงๆ ตอนเนี้ยทุกคนก็กำลังเตรียมตัวโซโล่ทุกๆคนเลยครับ
ใช่ครับ
จริง
ผมก็ฝากติดตามพวกเราทั้งหกคนรวมถึงผู้ใหญ่ทุกคนพี่โปรดิวเซอร์ทุกคนตั้งใจมากๆจริงๆครับกับ
ต้องถามว่าตอนนี้ process ไปถึงไหนแล้ว
อ๋อตอนนี้เหรอครับก็
คือแบบแต่ละคนได้เพลงแล้วใช่ไหมเตรียมกันถึงไหนแล้ว
อ่า
ตอนนี้ก็เรียนร้องเพลงกันอยู
อ่ะเรียนร้องเพ่ลงเรียนร้องเพลงครับเรียนร้องเพลงแล้ว
ใช
กำลังเรียนร้อง่ เพลงกันอยู่ แล้วก็เดี๋ยวคงหาวันไปอัดเสียงกันหน่อย
ใช
อ่า
่
ชมคุณเป็นแบบไหนนะ
ของของคุณเหรอครับ เป็นเพลง
ของ ของคุณเป็นเพลงเศร้าๆป่ะ
เศร้าๆหน่อยครับ
เศร้าๆเหรอทำไมชมคุณไม่มาแนวเต้นเหรอลูก
คือ
เอ้าไม่ใช่ส นุกเหรอ
เรา
คือ อืม
ก็เศร้าด้วยสนุกด้วยครับผมแล้วแต่อารมณ์
เศร้าด้วยสนุกด้วยในเพลงเดียว
ในเพลงเดียว
มันเป็นการที่เราต้องการบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะเศร้าอยู่แต่เราก็สนุกได้
เออตอนแรกเดี๋ยวจะให้เศร้าเดี๋ยวจะสนุกอันนี้ก็
เอ อ
อ่าน อ่ะคนอื่นๆยังไงบ้าง
ไหมโซโซโล่ของคนแรกมาก่อนสงกรานต์ไหม
โอ้
อาจจะมาอาจจะมาก่อนสงกรานต์ปีหน้าอย่างแน่นอนครับ
ถ้า อาจจะมาแบบ
โอ้ นานขึ้น
วันที่แบบสิบสองอะไรเงี้ยฮะสิบสอง
สิบสอง
พฤษภาคมอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
ผมเราเล่นครับเราเล่นครับก็รอติดตามแล้วกันครับคิดว่าไม่นานไม่นานไม่นานเกินรอแน่นอน
แต่ไม่อยากให้หลาย ๆ คนแบบ รอกันนานเราก็พยายามเต็มที่มันจะมันใกล้ใกล้จะคลอดคลอดได้ทุกทีแล้วครับ
จริงครับแต่ว่าไม่มีอะไรครับผมแต่ว่าไม่มีอะไรคือ
พรุ่งนี้อาจจะเร็วไปนิดนึงนะฮะอาจจะตื่นเต้นไปหน่อยฮะตอนนี้หลังบ้านเริ่มงงแล้วฮะ อ๋อหมดเวลาแล้วครับ อ่ะจัดวิกฝากหน่อยฝาก PROXIE หน่อย
ครับผมก็ฝากผลงานเอ่อเพลงล่าสุดของพวกเราด้วยนะครับ เพลงชื่อตบปาก on that day นะครับผม Streaming on platform นะครับ แล้วก็ดู เอ็ม วี ได้ทาง YouTube ครับผม แล้วก็สำหรับโซเชียลมีเดียนะครับ ก็มีทุกแพลตฟอร์มเลยครับผมเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ขึ้นมา
ใช่ผมแล้วก็รวมถึงฝากโซโล่ของเราในปีนี้ด้วยนะครับ เชื่อว่าไม่นานเกินรอแน่นอนครับผมหกคนหกรสชาติแน่นอนครับ ฝากติดตามพวกเรา PROXIE ด้วยนะคร
คัรับฝากพวกเราด้วยคร
บ
ฝากด้วยนะคัรับ
บ
เอาละครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
กล้องนี้หน่อยครับหนึ่งสองสาม ไม่ครับ
ขอบคุณครับ